สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาส่องไข่เชื้อนะครับโดยคุณภรรยาผมเลย ดูนะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามบอกทุกคนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ ส่องไข่เชื้อนะครับว่าไงคุณลูก ว่าเขาส่องกันแบบไหน นะครับ เอาฟ้าเอาอันอันไข่แจมๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งจะบานไหนล่ะ นี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นเส้นใยอย่างนี้นะครับ นี่คือไข่ที่มีเชื้อหลังจากเอาเข้าตู้ฟักกี่ฟองกี่วันนะคุณ
เจ็ดวันแปดวัน
เจ็ดวันนะครับถึงแปดวันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เขาจะดูว่าไข่มีเชื้อจะเป็นแบบนี้แป๊บนึงนะคุณจะจะถ่ายรูปสวยๆเอาเข้าหน้าปก นี่คือไข่เชื้อของเป็ดอี้เหลียงนะครับอ้าว ยาวต่อเลยครับคุณภรรยา ดูไส้กับออนอัวนะครับ นี่เห็นไหม เราก็จะส่องดูอย่างนี้นะครับ ชึบ ชึบชึบชึบด้วยความชำนาญนะครับเห็นไหม มันก็จะเป็นเส้น เราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหม จะเป็นเส้นใยอย่างนี้นะครับอันนี้คือ มีเชื้อไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีไหนเอามาให้ท่านผู้ชมดูจะจะหน่อย แบบนี้คือไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับท่านผู้ชมหมุน นี่และอีกอย่างหนึ่งสาเหตุเห็นไหมอันนี้จะเป็นเส้นใช่ไหมคุณ
อือฮึ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าไข่เหมือนไข่ไม่สมบูรณ์เปลือกไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
อือฮึ
ไม่สวยเราดูได้เลยนะครับโอเค ยาวไป นู่นนะครับ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นแบบนั้นนะครับ เห็นเป็นเส้นอย่างนี้นะครับก็จะส่อง เราจะใช้เขาเรียกว่าไฟฉายแสงเข้มนะครับท่านผู้ชม ซื้อได้ทางเน็ต และ Facebook นะครับเขามีขายอยู่ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนี่แหละผมก็จำไม่ได้ราคานะครับ ชาร์จโดย ยู เอส บี นะครับหมดแบตแล้วก็จับเสียบชาร์จเหมือนโทรศัพท์นั่นแหละนะ นะครับ อันนี้จะช่วยได้ในการส่องนะครับ เพราะว่าตัว ไอ หน้ามันเนี่ยมันจะโค้งรับกันกับไข่พอดีนะครับ อือหือ อืมอันนี้เราอาศัย ความชำนาญในการส่องนะครับ แล้วคุณค้างอ่าอันที่สวยไว้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อันนี้นี่นะครับเราจะสังเกตดูอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม มีเส้นใยอย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับมันจะค้างมันจะมีเส้นใยแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคต่อเลยครับ อือฮึ นี่ มันก็สี่เหลี่ยมตาจังหน่อยนะครับท่านผู้ชม แต่เราก็จะเห็น อันนี้คือก้ำกึ่งใช่ไหม
อืม ไม่ได้แล้ว
ไม่มี ไม่มีคือที่คุณสังเกตคืออะไร
นี่ไงมันดำอ่ะ
มันมีอันนี้บอกครับ อันนี้
มันดำ
มันดำๆสินะครับท่านผู้ชม อืม นี่นะครับ เราก็จะเห็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็ไม่มี อันนี้คืออะไรท่านผู้ชม คุณภรรยา
ไม่มีเชื้อ ไม่มีเชื้อ
มันเกี่ยวกับไอตัวไข่เห็นไหมไข่จะเป็นเส้นๆไม่สวยอย่างงี้
ไม่เกี่ยวหรอก
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เหรอ นี่คือไม่มีเชื้อนะครับท่านผู้ชม
อืมเอาไปต้มกิน
อือฮึ ก็ไปต้มกิน อันนี้มีไหม
มามี่ดำแล้ว
แบบไหน ทำไมที่เราพิจารณาดู
นี่ไง
อ๋อมีจุดอย่างนี้ ถึงมี แอล เซลก็ไม่สวย ไหนเอาขอขอไอ้ที่ไม่มีเชื้อให้ท่านผู้ชมดูอีกทีได้ไหมครับ นี่มันจะใสๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ใสๆอย่างนี้คือไม่มีเชื้อกินได้ต้มได้อร่อยเลยแหละนะครับ นี่ นี่คือไม่มีเชื้อนะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจท่านผู้ชมนะ ขอมีเชื้อแบบเน้นๆเนื้อๆขออีกที ก่อนจะเปิดไฟนะ นี่นะครับ ก็จะไม่มีเชื้อแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจความสูญเสียเนาะ นี่คือไข่ที่มีเชื้อนะท่านผู้ชม แบบนี้เลยครับ หมุนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ คุณ คุณฟ้า จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นใยแมงมุมเนาะ อืม มันจะเป็นใยแมงมุมแบบนี้ นี่คือไข่มีเชื้อ อุ้ย เหมือนมันมีดิ้นๆด้วยปะ
อืมมันเป็นลูกแล้ว
เหรอ
มันเป็นโตแล้ว
โอ้ สวยครับ สวยครับ ก็จะประมาณอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ส่องไข่เชื้อยังไม่เป็น ดูคลิปเราส่องเป็นแน่นอนนะครับ หรือใครที่ไม่มีไฟฉายแสงเข้ม แนะนำให้ใช้ ไฟแฟลชจากของโทรศัพท์ได้นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟ เปิดไฟเนาะ
อืม มันจะส่องอีกร้านอ่านหนึ่งอยู่
อ๋อ เรามีอีกชุดหนึ่งเหรอ นี่คือการส่องไข่เชื้อนะครับ นี่ แล้วเราจะส่องอีกรอบหนึ่งวันที่เท่าไหร่คุณเมีย
ประมาณจากอาทิตย์หนึ่งก็ได้มาส่องเบิ่งอีกที่หนึ่งเผื่อมัน
เขาเขาเก็บไปเรื่อยๆป่ะครับ
เผื่อมันดำ
อืม โอเคนะครับ สมาชิกนี้ที่เราใช้อยู่ สาม สามเจ็ดจุดห้า ความชื้นที่ เจ็ดสิบห้า ยิงยาวตลอดเลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ มีปัญหาสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า นะครับ กับอี้เหลียงเป็ดร้อยเอ็ดฟาร์ม ทางช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับ